ใครที่กำลังมองหากระเป๋ากล้อง backpack ที่มีขนาดใหญ่สามารถจุของได้เยอะๆจุใจนะครับพี่เล้งแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ Ulanzi BP10 ครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่มีขนาด 25 ลิตร แต่สามารถขยายตัวเองเนี่ยให้ใหญ่จุของได้มากถึง 35 ลิตรเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีช่องเก็บของยังไง แล้วก็มันมีความน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับ รุ่นนี้เนี่ยวัสดุภายนอกนะครับก็จะเป็นตัวโพลีคาร์บอเนตนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกันละอองน้ำได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว hard shell นะครับ เปิดออกมาเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของด้านในนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่แบตเตอรี่ได้ 4 ก้อนนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องซิปนะครับ ใส่ของได้อีกนะครับนี่ นะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับ เปิดออกมาเนี่ยด้านล่างนะครับก็จะ เก็บของได้ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่กันน้ำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอุปกรณ์อะไรที่เปียกน้ำเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใส่ในช่องนี้ได้นะครับ มันก็จะกันน้ำนะครับ ไม่ให้มาเปียกกับตัวอุปกรณ์กล้องต่างของเรานั่นเองนะครับ ตรงช่องนี้เนี่ยสามารถได้ใส่ฟิลเตอร์ได้นะครับ หรือว่าใส่อุปกรณ์ต่างได้สบายเลยครับ คือต้องบอกว่ากระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยเขาทำช่องเนี่ยออกมาเยอะมากนะ เป็นช่องลับเยอะมากนะครับอ่ะมาดูด้านนอกกันนะครับ ด้านข้างก็จะมีช่องเก็บของนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีซิปอีกนะครับ เนี่ยเป็นตะข่ายนะครับ โอเค มา ตรงด้านล่างตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่เป็นพวกขวดน้ำหรือว่าจะใส่ขาตั้งกล้องก็ได้นะครับอ่ะตรงฝั่งนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะหยิบอุปกรณ์จากในกระเป๋าได้โดยที่นะครับไม่ต้องเปิดด้านในนะครับเนี่ยสามารถที่จะล้วงหยิบจากด้านนี้ได้เลย ในส่วนของฝามันเองเนี่ยก็จะมีซิปอีกนะครับเนี่ย สามารถที่จะใส่ของได้อีกเยอะเลยนะครับเห็นไหมตรงฝั่งนี้เนี่ยสามารถจะใส่ขวดน้ำหรือว่าใส่ขาตั้งกล้องได้เช่นกันนะครับก็จะเป็นขาตั้งกล้องเล็กนะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ล็อกขาตั้งกล้องอีกทีนึงเป็นแบบตะขอนะครับ ซึ่งสามารถปรับระดับได้หมดเลยเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับไปเหมือนเดิม นะครับในส่วนตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดออกมาแล้วก็หยิบกล้องได้จากอีกฝั่งหนึ่งก็คือรุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะล้วงมือเข้าไปหยิบกล้องโดยที่ไม่ต้องเปิดด้านในได้ทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือว่าฝั่งซ้ายนะครับแต่ส่วนปกติเนี่ยส่วนใหญ่เราจะล้วงจากฝั่งนี้นะครับในส่วนตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวล็อกซิปนะครับเนี่ยทำออกมาดีมากนะครับเนี่ยล็อกซิปดีเลยนะครับ อาจจะลองเปิดดูด้านในให้ดูนะครับ นี่ครับก็จะเป็นช่องนะครับสำหรับล้วงมือหยิบอุปกรณ์กล้องต่างๆได้เลยนะซึ่งตรงช่องนี้เนี่ยก็จะมีช่องเก็บของอีกแล้วนะครับคือบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ย มันเป็นรุ่นที่ทำช่องเก็บของคือเยอะมากนะครับ ซึ่งผมมองว่าช่องพวกนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชายทั้งหลายนะครับก็เอาไว้ซ่อนตังเมียได้นะครับรับรองว่า work เสร็จปั๊บมาดูด้านในกันนะครับพอเปิดออกมาเนี่ยมันจะมีสายตัวรั้งฝาอีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับก็เวลาที่เปิดมาบางทีเราใส่พวกอุปกรณ์คอมตรงนี้นะครับมันก็อาจจะหงายไปโดนกับโต๊ะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีสายรั้งฝาหลังตรงนี้ไว้ให้นะครับเนี่ย ในช่องตัวนี้นะครับก็จะเป็นช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กนะครับซึ่งสามารถใส่โน้ตบุ๊กได้ถึง17นิ้วเลยนะครับอันนี้ก็เป็นช่องใส่อีกแล้วนะครับเนี่ย ก็ใส่ iPad ก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเนี่ยซิปต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นซิปไว้ใส่ของอีกนะครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับช่องเยอะมากนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับจะเอาสายรั้งตัวนี้ออกไปก่อนนะ เรียบร้อยนะครับ เปิดมาข้างในนะครับเขาก็จะมีให้นะครับเป็นตัวสายรัดเอวนะครับก็เอาไว้เดินทางไกลหรือว่าแบกของหนักๆเนี่ยมันจะช่วย support เอวได้ดีแล้วก็ทำให้กระชับนะฮะในการเดินทางนะครับ ข้างในก็จะมี partition แบ่งไว้เยอะมากเลยนะครับก็รุ่นนี้นะครับเขาเคลมไว้ว่าสามารถใส่ได้2 body เลยนะครับใส่กล้องได้2 body นะแล้วก็ใส่เลนส์ได้ประมาณ6ตัวนะครับก็ถือว่าวัสดุเนี่ยคือดีเลยนะ partition แต่ละอันเนี่ยผมบอกเลยว่า เนี่ย partition ของมันเนี่ย คือมันเป็นเกรดที่ดีเลยนะครับคือ Ulanzi ทำออกมาเนี่ยบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะแต่ละอย่างที่ผมเห็นนะคือมันทำออกมาแล้ววัสดุมันดีอะนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวกันเลนส์มันไหลออกมานะครับสามารถล็อกได้นะเนี่ย ข้างในเป็นแบบนี้นะครับนี่บอกเลยว่ามันใหญ่มากเลยนะตัวนี้นะทีนี้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูทีหลังนะครับว่ามันจะใส่ยังไงนะครับตัวนี้นะครับเหมาะคนที่ชอบเดินทางแล้วก็มีอุปกรณ์ที่เยอะนะบอกเลยว่ากระเป๋าตัวนี้จุอยู่แน่นอนนะครับทีนี้นะครับตอนนี้มันคือขนาด25ลิตรนะเดี๋ยวพี่เล้งจะขยายให้ดูว่าขนาด35ลิตรมันขยายยังไงนะครับนะ มันจะมีตัวซิปตรงนี้นะครับแล้วก็เนี่ย นะครับรูดออกมาเลยครับรูดให้รอบเลยนะครับปึ๊บ ตอนนี้นะครับมันก็จะสามารถจะขยายได้แล้วเห็นไหมครับนี่ ทีเนี้ยมันจะมีซิปนะครับตรงช่องนี้ทีนึงนะก็คืออยู่ตรงนี้ครับเนี่ยซิป เปิดออกมานี่ปึ๊บ เปิดมาให้รอบไปนะ เนี่ยครับ บอกเลยว่าใหญ่มากนะช่องนี้ไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อผ้านะหรือว่าคุณจะใส่พวก gimbal นะใส่อุปกรณ์ต่างสามารถใส่ช่องนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็มีซิปอีกนะครับ เนี่ยใส่ได้อีก เนี่ย นอกจากใส่ gimbal หรือใส่ iPad ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็มีช่องต่างๆให้ใส่นะครับ คือคนออกแบบเนี่ยบอกเลยว่าทำช่องมันเยอะมากจริงนะครับ วิธีการเก็บก็แค่รูดกลับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็รูดซิปนะครับ เก็บขนาดนะครับ ตอนนี้ก็จะกลับจาก 35 ลิตรไปสู่ 25 ลิตรเหมือนเดิมนะ ทีนี้ครับด้านล่างเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะใส่พวกขาตั้งกล้องได้นะสำหรับขาตั้งกล้องขนาดใหญ่นะครับอย่างช่องตัวนี้เนี่ยมันเอาไว้ใส่พวกขาตั้งกล้องขนาดเล็กขนาดกลางใช่ไหมตัวนี้เอาไว้ใส่ขาตั้งกล้องขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นตะขอนะครับสามารถปลดได้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะฝั่งนี้นะครับหรือฝั่งนี้ก็ได้นะปลดได้หมดเลยนะครับ เนี่ยปลดได้หมดเลย แล้วก็สามารถที่จะปรับขนาดสายได้นะครับให้มันยาวนะหรือว่าให้มันสั้นแค่ไหนนะครับทำได้หมดเลยนะปึ๊บ ผมก็ทำการล็อกเนี่ยสายเห็นไหมครับสามารถจะดึงจากฝั่งไหนก็ได้นะครับนี่เรียบร้อย ในส่วนของด้านหลังนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำนะครับก็จะเป็นฟองน้ำซับทางด้านหลังแล้วก็ตัวสายนะครับตรงด้านหน้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่ตัวกริปนะครับของ Falcam นะครับจะเป็นตัวล็อกกับตัวกล้องได้นะครับก็สามารถจะหยิบไปใช้งานได้สะดวกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายรัดหน้าอกนะครับทำให้เรารู้สึกกระชับเวลาที่เราแบกเป้แบบนี้นะครับเวลาเดินทางไปไหนก็ตามนะทีนี้ส่วนของการถือกระเป๋าแบบนี้นะครับนอกจากที่เราจะถือแนวตั้งแบบนี้นะเรายังสามารถถือแนวนอนได้ด้วยครับเนี่ยคือ Ulanzi ก็ออกแบบแนวนอนมาให้ด้วยนะดูสิ น่ารักมากนะครับหิ้วแบบนี้ได้เลยนะ ทีนี้รุ่นนี้นะครับเขาจะมีตัวสายรัดเอวแถมมาให้ด้วยนะครับซึ่งมันช่วยได้เยอะมากเวลาที่เราแบกของหนักๆนะครับแต่ว่าร้านใส่เนี่ยผมก็ต้องบอกตามตรงนะว่าไอ้ตัวเนี้ย ด้วยความที่เขาออกแบบมาแล้วกลัว เวลาใส่ตัวคาดเอวเนี่ยแล้วมันจะหลุดมันจะเลื่อนมันจะไหลใช่ไหมเขาเลยทำออกแบบเป็นตีนตุ๊กแกทั้งสองฝั่งนะครับทำให้เวลาใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะเพราะว่าพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะคล้องเราจะเอามือเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วใส่เข้าไปใส่เข้าไปเนี่ยนะครับใส่สายเข้าไปมันจะติดตีนตุ๊กแกครับแนะนำนะครับให้เอากระดาษนะเอากระดาษธรรมดานะครับ A4 เนี่ย นะครับบังไว้ก่อนสองฝั่งแล้วค่อยสไลด์เข้าไปนะครับสไลด์ปุ๊บไปถึงตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ดึงกระดาษออกทั้งสองฝั่งแล้วมันจะล็อกอยู่เลยครับแน่นเลยนะครับก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับจะง่ายที่สุดนะและสายคาดเอวเนี่ยก็ยังมีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับคือกระเป๋าทุกที่จริงๆนะซิปทุกที่จริงๆนะบอกเลยว่าเยอะมากนะครับรุ่นนี้นะครับช่องเก็บของเยอะมาก จากที่พี่เล้งไปใช้งานจริงที่ต่างจังหวัดประมาณ1เดือนเนี่ยบอกเลยว่ามันจุของได้เยอะมากนะครับเพราะว่าพี่เล้งเนี่ยก็แบกไปทั้งอุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์อย่างโน้ตบุ๊กนะครับ15 นิ้วนะครับมีกล้องมีเลนส์นะครับมีไมโครโฟนแล้วก็อุปกรณ์พวก light sound card แล้วก็ยังมีไฟจาก Ulanzi LT028 ไปด้วยนะครับคือมันสามารถที่จะจุได้หมดเลยนะครับต้องบอกว่ามันจุได้เยอะมากจริงๆนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับส่วนใครที่สนใจกระเป๋าตัวนี้เนี่ยพี่เล้งก็แปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้แล้วนะครับกับเจ้าตัว Ulanzi BP10 ครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับพี่เล้งช่างภาพสอนถ่ายภาพสวัสดีครับ